ค่
ครับ
ครับผมคุณสดิคุณสำราญและคุณนฤมลครับ
ะ
ครับ
ค่ะ
มีอะไรที่จะสรุปให้ฟังบ้างครับคุณรัชตะช่วงนี้
โอ้วันนี้ล่ะครับก็จะมีทางเรื่องของตัวการประชุมหลักนะ
ค่ะ
อ่าอ่า
ครับที่เป็นการประชุมของทางผู้นำเขตเศรษฐกิจ apec และก็มีเรื่องของตัว
ครับ
กิจกรรมนิทรรศการ
อืม
ที่จัดควบคู่ไปกับการประชุมหลักด้วยซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของตัวการประชุมนะครับยังไงเดี๋ยวยังไงผมสรุปเรื่องของตัวการประชุมวันนี้ให้ฟังก่อนละกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ตอนเช้าก็คือจะเป็นการต้อนรับผู้นำเขตเศรษฐกิจโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
ครับผมซึ่งการประชุมวันนี้เองเนี่ยก็จะมีการประชุมถือว่าเป็นช่วงแรกของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจที่จะคุยในเรื่องของตัวการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจภายหลัง วิกฤตต่างๆนะครับซึ่งก็คือมีการหารือกันไปในช่วงเช้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็ในช่วงพักกลางวันเนี่ยจะเป็นการพบปะพูดคุยกันระหว่างทานข้าวกับทางแขกพิเศษ
ค่ะ
ที่ทางรัฐบาลไทยเป็นผู้เชิญมาก็คือจะมีทาง รัฐซาอุดีอาระเบียนะครับแล้วก็ทาง ฝรั่งเศส นะครับ
ครับ
และส่วนในตัวช่วงบ่ายนี้ก็คือจะเป็นการพูดคุยกันกับทาง สภา เศรษฐกิจเอเปกสภาที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ apec หรือว่า ABAC ก็คือจะเป็นภาคธุรกิจนะครับที่ว่าจะ
ค่ะ อืม
อ๋อ
มาให้คำแนะนำหรือว่ามาให้มุมมองว่าทางภาคเอกชนเองเนี่ยคือเขาอยากจะขับเคลื่อนหรือผลักดันให้ apec เองเนี่ยเดินหน้าไปทางไหนบ้างซึ่งในส่วนนี้คือจะมีการแบ่งกลุ่มแยกกลุ่มย่อยพูดคุยกับทางผู้นำเขตเศรษฐกิจแต่ละเขต
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อันนี้ก็ผ่านพ้นการประชุมไปแล้วน่าจะอยู่ในช่วงเดี๋ยวรอสรุปเรื่องของตัวประเด็น หรือว่าผลการประชุมกันในช่วงเย็นอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืมครับ
อืม ค่ะนอกจากหัวข้อการประชุมที่น่าสนใจวันนี้มีไฮไลท์อะไรน่าสนใจไหมคะคุณรัชตะ
ไฮไลท์วันนี้ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
เป็นของ นิทรรศการที่จัดเนี่ยที่เป็นควบคู่กับการประชุมนะครับก็จะมีการนำทาง
ค่ะ
ผู้ประกวด Future Food มาแนะนำให้รู้จักกับมีผู้ที่เข้ารอบประมาณ10ทีมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงเช้านี้จะมีการนำเสนอไปแล้วประมาณ4ทีมแล้วก็จะมีการนำอาหาร
ค่ะ
Future Food เนี่ยซึ่งเป็นอาหารนวัตกรรมสำหรับโลกยุคใหม่เนี่ยมาให้กับ
เออ
อืม
ทางผู้สื่อข่าวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ชาวต่างประเทศได้รับชมแล้วก็ได้รับชิมกันด้วยซึ่งมีสิ่งที่น่าสนใจก็จะเป็น
ค่ะ ผู้
เมนูที่น่าสนใจที่แนะนำก็จะเป็นข้าวถั่วลูกไก่ยำปักใต้ผัก5สี
ค่ะ ข้าวอะไรนะ
ครับ
ข้าวอะไรนะ
ข้าวถั่วลูกไก่
ข้าว ใช่ครับข้าวถั่วลูกไก่ยำปักใต้ผัก 5สี
อ๋อ ชื่อ ชื่อแปลกมากเลย <laughs> ข้าวถั่วลูกไก่หน้าตาเป็นยังไงคุณรัชตาเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ คือจริงๆชื่อของมัน เขาไม่ได้ทำมาจากข้าวจริงๆครับเขาตัวข้าวเนี่ยเขาทำมาจากถั่วลูกไก่นะครับซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนและไฟเบอร์มีส่วนช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ควบคุมตัวระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างเรื่องตัวสุขภาพของหัวใจด้วยเขานำตัวถั่วลูกไก่เนี่ยมาแปรรูปและทำเป็นข้าว
ค่ะ ค่ะ อืม
ขึ้นมานะครับก็คือช่วยให้สำหรับบางคนที่แบบว่าเขาอาจจะมีโรคประจำตัวแล้วไม่สามารถทานข้าวได้ไม่สามารถทานข้าวเยอะๆได้ก็สามารถทานตรงส่วนนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ อันนี้เอามาทำเป็นเมนูข้าวยำเป็นเหมือนอาหาร่ใต้อย่างเงี้ยเนาะเพราะอาหารข้าวยำนี่ก็เป็นของกินของทางใต้เนาะ
ก็คือ ใช ใช่ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะ
อืม
ซึ่งในจานนี้ก็คือจะมีทั้งผักสมุนไพร5สีฟักทองกะหล่ำม่วงใบมะกรูดแครอท
อ่า
อืม
แตงกวาใบชะพลูตะไคร้พริกขี้หนูแล้วก็มะนาวคือจานเดียวนี้เรียกได้ว่าได้สารอาหารครบถ้วนเลยทีเดียวครับ
ค่ะ เออแล้วคุณรัชตากินแล้วเป็นยังไง
เสียดายครับผมไม่ได้กินครับผมได้แต่มอง
อันนี้ตัวนี้ไม่ได้กินอ๋อได้แต่มองอันนี้เขามาโชว์เหรอ
ใช่ใช่ครับคือเขามา
เออ
โชว์ให้กับทาง ผู้สื่อข่าวแล้วก็ให้กับทางผู้ที่เกี่ยวข้องที่มาร่วมประชุมอะครับได้เห็นกัน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจริงๆเขามีแจก300ชุดครับแต่ผมไปไม่ทันครับผมเป็นคนที่301
<laughs> เห็นดูรูปไปก่อน <laughs> คุณรัชตาดูรูปไปก่อน
แต่ยังโชคดีครับก็คือด้วยที่ว่าได้ไปดูเนี่ยคือนอกจากข้าวยำถั่วลูกไก่แล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์
อ่า ค่ะ
Future Food และตัวผมเองได้มีโอกาส
อ่า
อืม
ได้ลองไอศครีมแมลง
ไอศกรีมแมลง
ตัวอะไรอ่ะเอาอะไรมาปั่นให้เรากินอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นไอศครีมที่ผลิตภัณฑ์จากจิ้งโกร่ง
จิกกุ่งเหรอจิกกุ่งเหรอจิกกุ่งทาง
อืม
ใช่ครับ
เหนือเหรออ๋อ
ใช่ครับคืออันนี้อาจจะต้องถามทางคุณสำราญและคุณนฤมลว่าอันเนี้ยผมรู้แต่ชื่อแต่ผมยังไม่รู้จักหน้าเลยเนี่ยแต่ว่าทานเขาเข้าไปแล้วนะครับทานไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวถามก่อนว่ากินแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหน้าตาน้องเป็นยังไง
คือจริงๆตอนแรกผมได้ไอศครีมมาใช่ไหมครับก็คือด้านนอกจะเคลือบเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีเหมือน
ฮ่าฮ่า
เมล็ด ธัญพืช
อือหือ
อยู่เคลือบอยู่ข้างนอกทีแรก
ค่ะ
อืมอืม
ผมเข้าใจว่าตัวจิ้งโก่งคือไอตัวเมล็ดธัญพืชที่เป็นก้อนๆอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ก็พยายามทานเลี่ยงๆและทานแต่เนื้อข้างใน
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งถ้าไม่บอกว่าทำจากแมลงเนี่ยผมมองว่ารสชาติไม่แตกต่างจากไอศครีมทั่วไปรสชาติโอเค
เออ อ่า
ครับ แต่พอผมทานหมดแท่งปุ๊บทางพี่ผู้ใจบุญที่เอามาให้ผมทานเขาเพิ่งบอกว่าไอ้จิ้งโก่งอ่ะคือไส้ใน
อ๋
อ๋อ
ไอ้ข้างนอกนี่คือแบบช็อกโกแลต
อ อ๋อ
อ๋อ
เราอุตส่าห์ว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็แบบเลี่ยงมันไปก่อนแล้วก็กินข้างในหมดเลย
ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้า
ครับ
ไม่ได้มองด้วยคืออคติหรือว่าไม่ได้มองด้วยว่าไม่ชอบแมลงนะผมว่า
อือฮึ
อืมอืม
ถือเป็นอาหารทางเลือกที่น่าสนใจเพราะว่ารสชาติไม่ได้แตกต่างจากอาหารปกติที่เราทานเลย
ค่ะ อ่าอันนี้จริงๆ
ครับ
จิกกุ่งเนี่ยทางเหนือเรียกจิกกุ่งนะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
อ๋อ มันก็เป็นแมลงอยู่ในดินนะต้องไปขุดนะคุณแล้วขายแพงนะไม่ใช่ถูกนะคุณได้กินของแพงนะคุณรัชตะ <laughs>
โอ้เหรอครับ
ได้กินของแพงนะ เออปกติเขาจับขายกันเนี่ยโอ้โลละหลายตังค์นะเออแต่ว่า
ครับ
เมนูเนี่ยที่คุณได้กินเนี่ยมันถือว่าเป็นน่าจะ future food จริงแหละเพราะว่าปกติเขาจะเอาไปทอดชุบแป้งทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือเอาไปทำต้มแกงอะไรอย่างเงี้ยหรือทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาหารบ้านๆไปเลยแต่นี่เอามาทำใหม่ให้เป็นไอศกรีมเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้นี่คุณรัชตะยังอยู่ที่ภาคสนามอยู่ที่ศูนย์ประชุมป่ะ
ยังอยู่ครับ
อ๋อพรุ่งนี้พอจะมีวาระอะไรโผล่มาหรือยังครับที่พอจะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็
เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูวาระทีนึงก่อนนะครับ
มา อ๋อ
อืม
เพราะจะเป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้นี่อืม
ใช่ครับก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดคร่าวๆก็คือจะเป็นการประชุมช่วงที่2ของ
ค่ะ
ช่วงที่สอง
ต่อยอดจากการประชุมวันนี้นะครับแล้วก็จะ
อืม
อืม
เป็นการสรุปเรื่องของตัวข้อตกลงหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็น ตัวแนวคิดเศรษฐกิจ BCG ในการที่จะลงนามร่วมกันว่า
อ๋อ
อืม
ทางผู้นำเศรษฐกิจเนี่ยจะเห็นชอบด้วยกันไหม
ค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ว่าเป็นเป้าหมายกรุงเทพอะนะแบงกอกโกนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องรายงานในรายการอื่นนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณนัชตะมีอะไรอีกไหมหรือว่า ตามนี้
ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินชมเพื่อเก็บข้อมูลให้อีกสักรอบนะครับ
ได้ โอเค โอเคครับครับ
ค่ะ
มีอะไรด่วนก็รายงานมาได้ครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ